สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่เฮือนสาวลาวคนบ้านนอกเนาะหลังจากไปถวายพระลมอยู่วัดมาสะโบก็มาเห็น
ด้ามเสียงบ่ไว้
เหลือบมาเห็นนั่นด้ามเสียมบ่าวไวอินดี้พี่น้องเอ้ย
นึกว่าเพิ่นเอามาแจกว่าใช่ไหม
นึกว่าเพิ่นสิเตรียมไว้แจกทีมงานได้สะโบก็ดีใจไปแล้วเพราะว่าขายพี่น้องเอ้ย
อันละเศร้า
อันอันละยี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย ไทยเอิ้นเศร้าลาวเอิ้นยี่สิบ
เป็นเงินลาวเฮาก็ประมาณหกพันเนาะพี่เนาะหกพันกีบ
เออบ่แม่น ไทยเอิ้นเศร้าแม่นแล้ว
ลาวเอิ้นยี่สิบไทยเอิ้นยี่สิบลาว
เออ
ลาวเอิ้นเศร้าไทยเอิ้นยี่สิบ
แม่น
ก็ถ้าเป็นเงินลาวเฮาก็ ประมาณหกพันกีบเนาะพี่น้อง
ป้าทนยังลายอีหลี
ตอนนี้แม่ค้าเพิ่นเอาออกมาคือแม่น้องหวีเนาะพี่น้อง
มาซื้อซอยเด้อพี่น้องสบายดี
ซาโบนี่อันได้ก็ยังได้พี่น้องเอ้ยเพื่องานจนหมด
ไปทาง ไปอันนั้นถูบเจ้าหัวอันแม่น้องหวีนะเนาะอันหยกกันแค้นศอกมาเอื้อนหยกกันไม้มานะ
สิไป อัน ซาโบสิเอาไปอันงัดทางงัดพี่น้องฝนตกลงจักหน่อยนี่
เอฟ ซีเม่นมาว่ะ
ซาโบหมักงัดพี่น้องเอ้ย
คือขายถือแท้พุ่นว่ะอยู่ไทยดำละร้อย
ด้ามละร้อย
อยู่ไทยดำละร้อยดำเสียมนี่นะ
แม่น
อันน่ะแบบยาวบ่
สำการ
สำคัญ
หึมามึงด้วย
ยาวกลัวเฮ้ย
เขาไปส่งให้ตามร้านนั้นอันละห้าสิบอันละหกสิบ
ยาวกลัว
เอื้อยผู้ขายมาก่อน
ประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ
อ๋ออันน่ะ
เออต้นอะกะ ไม่จิกต้นอะใหญ่กว่านั่งใหญ่กว่า
นักก็นัก
แบบยาว
ไอ้ค้อนเอาต้นนี้แหละ
มันนัก
ไม่ยังอันนั้นนะ
นี่เลยนะ
ไม่จิกตัวน่ะ
นัก
ยังมีหลายพี่น้องมึงเด้อสามีสิพาเบิ่งเบิ่ง
ป้าโท
อันนั้นไม้จิกเนาะพี่น้อง ไม้จิกอันนี้ไม้เข่งไม้ไม้เข่งไม้เคิงไม้เข่ง อันนี้ไม้จิกพี่น้อง
ป้าโทคือเสาะซ้ำจิเสาะแทน งัดซ้ำจิงัดเลยพี่น้องเอ้ย สิไปงัดทางใดก็ดอกก็ดีอะถ้าบัดนี้ยังได้ฮอดสี่ฮอดหา
งัดตังงัด
จากมีผู้งัดซอยด้วยเนาะ
ยังมีผู้งัดซอยเด้คือสิม่วน
ซอยกันงัด
ซอยกันงัด
อืม
จ้าสิเลือกอันใดพี่น้องเอ้ย
วันนี้มาเป็นมือกล้องให้สาวโบพี่น้อง
อันนี้ ทางนี้ก็ดี ทางนี้ก็หล่อ
อืมกูกิน
มีแต่อันงามๆ
กูเลยกูหิวข้าวบ่ล่ะกูกินหมู
ไม้เข่ง
เฮ้ยทางนี้ไม่มีแต่กินกับกินนะ
ไม่เค็งอันนี้ไม่จิกบ่อน
อัน
คืออันรุดไทยโดยเฉพาะได้นี่นะที่งาน
พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ สาวคอน
ให้โดยเฉพาะมาแย่งของ
เขาเอง
เนาะพี่น้อง
เด็กหน่อยกินเนี่ยมาแย่งของน้องวี
ถ้าเขาไปหลอกขายรับตามบ้านนะสิขายเจ็ดหรือแปด
มีแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยหยั่วกินของเด็กน้อย
มาแย่งกินของน้องวีมานี่นั่น
แม่นอยู่อะ
เจ็ดหรือแปดพันถ้าเขาไปหลอกขายนะ
เงินบาทก็สามสิบจ้ะเนาะ
สามสิบกับเท่าไรสิบพันสามสิบสามสิบบาทกับสิบพัน
แม่นบ่
แม่นบ่
แมน
บ่จักเด้
สามสิบก็ได้ค่าอยู่ดอก
แมนบอกแม่นแหละ
ยังก็
สมควร
หกเจ็ดแปดเก้า
คือกินเขา
ไป
พร้อมเจ้า
สิเอาอันหน่อยอันหนึ่งอันใหญ่อันหนึ่ง
บ่แมนเฮ้ย
มันนักล่ะ
สามสิบบาทสามสิบบาทก็เท่าได้เก้าพันบ่ฮอด
ตัวนี้มันนัก
เอาผังมาไหมกัน
สิบเฮ้ย
ซับน้ำใหม่เนาะ
มันมันนัก
คักๆอยู่แล้ว
เพราะว่าสิบบาทสามพันกีบเนาะ
คือว่าสิเอาเอาพอ
ซับมาไหมบ่ค่ะ
เอาพอประมาณทำกันนั่นแหละโอเคค่ะแล้ว
ประมาณนี่บ่ มันจังบ่อันนั้นบ่
อืม นี่ก็ยาวพอดีแหละก้อนน้ำไม้มันบ่หกปานใดดอกใหญ่
อันใดก็งามอันใดก็งามโอ้ย มีแต่อันงาม
ก็เนี่ยมันขาว
ย่ามคุดจิรอนั่นลูกนั่นแบกเสียมสลั่นเนี่ยละ
อืมแม่นความ
สัวสัวพระคุด
ในใจอยากได้สี่ได้หาพี่น้องเอ้ย
ในใจอยากได้ซอง สาวซองแรงซองกับพ่อเลย
เศร้าสองแรงสองได้
ซาแม่อยากได้สีแรงสี
สาวแม่อยากได้เศร้าสี่แรงสี่มึงใต้บ่ะมึงสิหา
มึงก็แบ่งให้กูเลยว่าเฮ้ยมึงยาวหลายเถอะ
บ่แล้วกิโล
เอาได้
ขนาดกูเศร้าซองแรงซองกูยังบ่ไหวเลย
ตัวยาวก็ตัวสันเลย
เอาสำนีละพ่อบ่พอดีคูด ตกลง
แล้วแต่เธอ
สองอันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เลือกซอยแน่
ลื่นกันสำไข่เป็ดกับไข่ไก่ ก็สิจ่าย
มึงไปกับกูแหละ
ได้ขายเจ้าแรกแห้งมานบ่
มึงก็กิน
แม่นเออคอนซอยละล้านหนึ่งกันคอนก็ได้
บอก
โจกออกมาเป็นเงินพิษพี่น้องเอ้ยเงินปลอม
ซอยทั้งซื้อเตียงซอยทั้งซื้อด้ามเสียม
บอกเอ้า
เงินลอยหนึ่งเนาะพี่น้อง
ขอบใจละลายเนาะเฮงๆมันมาพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันทอน
เลขสองโตเด้อมาแรกนี่
หักยังบ่ทันทอน
ซื้อซื้อมือน่ะเนาะ
เราเราบ่ทันทอนพี่น้อง
โอ้ยโทรศัพท์กับแบตเบิร์ดยังไงเนาะบัด
ขอบใจละลายเนาะมาซื้อซอยกันเจ้าได้บ่ซื้อซอยบ่
ฮะ
มึงบ่อยาก
คอยนะคอยยังบ่ทันได้มีคุด ปีอันนั้น
เอาไปงัดแหน่บ่เฮ้ย
บ่ช่วงนี้เว้าตรงๆว่าช่วงนี้ซาวเม่แบบ
อีหลา
ไปหาเขียดก็บ่ได้พี่น้องมันแดดแห้ง
สตรอเบอรี่เบิดแล้ว
เขียดก็อึดเนาะคันบ่ไปไต่เอากลางคืนเนาะ
ไหวป่าป่า
คันสิไปไต่กลางคืนคันสิไปถ่ายคลิปคันสิไปถ่ายผัด
ถามว่าไอ้ป่าคอน
บ่เห็นหุ่ง
เออ
บ่เห็นโตเขียดเนาะ หากลุงตุงเราไปแค่ไหนได้ เราไปเยื่องได้หลายๆได้
เมื่อคืนสภาพ
มีแต่เขียดคาค
กูนี่น่ะ
ำจึงจะไปหาทางใดได้อยู่
หวย
เอายาว
ไว้เฮานี้
ได้เขียนหม
เขียนยัง
แต่คุณวุ่นนี่นะ
เขียดคาค
เออเขียดข้าค่ำเขียดน้อย
ำพี่น้องเอ้ยบางไหนมาตัวกินขนมลูกขนมลานหมดเลยตายแหละบาทนี่
น้องมีให้ป้ากินน้ำเด้อลูก
เบิ่งหน้าเด้อพี่น้องเบิ่งหน้าเด้อ เบิ่งแน่นว่า ยั่วกินของร้านจนหมดเลยพี่น้องเอามาบักหลายๆเนี่ยเหลือเท่าน่ะ
เบิดไปสามไปสี่เลยพี่
โคตรโพเลยพี่น้อง โอ้ย เจ้าคือบ่สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีตอนนี้หิวแห้ง
หิวแห้งพี่น้อง
กินน้ำ
น้องวีแซ่บบ่ลูก
แซ่บอยู่ลูก
แซ่บอยู่บ่
ให้ซื้อให้ลูกหล่า
แม่พ่อ
ว้ายปากคอนเป็นคนชื่อ โอ้ย
อันยังอันยังเป็นคนซื้อไผเป็นคนซื้อ คุณหน้าพี่น้องเอ้ย ผู้ซื้อนะบ่ปากบ่ติงพี่น้องเอ้ย
มาแย่ของน้องวีกินนี่แซ่บแซ่บ
อย่าไปเสือสาวคอนเด้อพี่น้อง อันนี้นะของสาวเมซื้อพี่น้องเอ้ยสาวคอนโอ้ปวดโพอุกอ่างอยู่เดียวนี่นะพี่น้อง
ว่าไว้ยิ้มแล้วพี่น้องได้ค่ายดามเสียม ทั้งได้ใส่หมา
อันเอาเอาเจ้าสิ ว่าไว้เจ้าสิอัน
เราใส่
ไม่ว่าสบายดีพี่น้อง
โฆษณาขายด้ามเสียมเจ้างัดตั้งงัดกะ
งัดแบบได้มัน
วิธีคุดบ่
วิธีงัด
วิธีคุดจะสิคุดแบบใดสอนพี่น้อง
วิธีคุดเนาะพี่น้องถ้าว่ามันมีหน่อไม้น้อยหน่อไม้ใหญ่อีกได้
<laughs> หน่อไม้ใหญ่นี่กะว่าทำได้จึงซับขาด
หน่อใหญ่นี่มันสั่นได้ปะ
หน่อไม้ใหญ่เงื้อเออ
พี่บอก
เออ
หน่อไม้ใหญ่กับสีเงินก้นทิ้งชุบแน่ เพื่อเพื่อโยกแค่หน่อไม้พี่น้อง มันจะชี้ได้มันจะชี้ขาด
แล้วก็เพื่องัดอีกบ่
เออ
เพื่องานเลย
เพื่องัดถ้า
งัดได้งัดแบบใดบัดนี้
ถ้านอนน้อยๆเขาก็โยกค่อยๆมันก็ได้
อ่า
นอนนอนใหญ่เขาก็ต้องโยกใหญ่ๆเฮ้อ
บ่ต้องจำแม่นบ่บ่ต้องจำเนาะบ่ต้องจำ
จำมาแล้ว
<laughs> เอาก็เรียกว่า
มันจะขาด
มันบดจำมัน
ก็เรียกว่าอันนอน้อยเลยเฮ็ดเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดแห้งแบบว่ายัน
บ่ เอาแห้งๆเลยมันจะจำคุดก็ได้
เอาแห้งๆโอ้ อันอันอันนอใหญ่เด้บัดนี้
เอออันนอนนอนใหญ่นะยกอันยกก้นขึ้นที่ชูง
ห่วยงัดพวดเลย
โอ้ย
เอองัดทางงัด
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เป็นตาสิได้ขายดามเสียมดีเลยพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องอะด้ามเสียมบ่าไว้นี่แบบว่า
อันนี้นั่นมัน
รับประกันเลยนะพี่น้องจำอย่างเดียว
มาแรกกันคันเทียมมันเป็นแบบปอก
นี่
แบบใส่รัวก็ได้นะมันใหญ่เด้เฮ็ดแบบทวิตอันนี้นั่นมาตรฐานเลย
อืม
มันนักเข้าสิ
แม่นบ่
คนหนังในป่ากินไม่รู้ล่ะ
เมื่อย
ไม่เข่งได้มันเหนียวอยู่แล้วไม่เข่ง
อันพี่น้องอัน
ไม่เค้งมันเหนียว
เจ้าของด้ามเสียมกับอันคนคนซื้อก็เลยมาสอนสู่กันพังว่างัดจังไดมันจังสิ
แมนมันเหนียวใหม่นี่ แล้วก็เหนียวแล้วก็นักตลอดเด้
มันจังสิจำหน่อไม้เนาะพี่น้อง
มันจังสีขาวสีจำ
เออมันจังสิเข้าสิจำแบบว่า หาได้โผแม่น้องบีก็ถือมาแหละพี่น้องเอามาโซ่เพิ่นแหน่ว่าเอาเสียมใส่แบบใดเนาะ
เอาเทียมใส่ได้ เทียมปีแล้วนั่นเนาะ อันนี้มาจิกอันนี้ไม่เข่ง ห้ากะเฮ็ดมาเท่าไรห้ากะ ห้ากะได้ประมาณชาฮอดบ่ซาวละ
นี่เขาก็เราเอาน่ะ
เฮ็ดมาร้อยร้อยร้อยกว่า
นี่เนาะพี่น้อง
เอาใส่แบบนี้
ล้าน ยังบ่ได้เรา
นั่นแหละเนาะพี่น้องคือใส่เสียมแบบนี้แหละเนาะไปซับหน่อไม้จักหน่อยกะ
อยากให้มันแน่นก็เอาตะปูตอกใส่
จักหน่อยตกอันตกฤดูฝนตกมาเนาะ
เออจะน้อยนี่นี่แหละใกล้แล้วนี่
เดือนเดือนหาเดือนหกเดือนต่อเดือนหาเนาะเออเดือนหาต่อเดือนหกเนาะสามีว่าผิด
มีหนอแล้วมีหนอแล้ว
มีแล้วบ่เฮ้ย
มีแล้วเฮ้ยหนอนั่น
คือว่าดามสามนั่นหนึ่งดาม
แม่นสามีสิพาไปงัดลองเบิ่งเพราะว่าบ่าวไหว้มาสอนวิธีงัดพี่น้องหวังใดนี่สามีก็สิจำเอา
งัดแห้งๆเลย
เอาดาม
แม่น <laughs>
อืม เพื่อที่จะชอบหน่อไม้
เอายาวหนึ่งมาใส่อันนี้
ปีน่ะเขาเอามาขายบางสองสามปีขึ้นลังน่ะสี่ห้าร้อยสาม
เดี๋ยวเดือนหาต่อเดือนหกนี่ก็พ้นตกมานี่ก็คือมีเนาะ
เบิด
พ้นตกใส่เนาะพี่น้อง
บ้านเฮือนหิน
เอาไปหล่อ
บ้านนาดูนาจานอนปัง
อืม
อืม
อันนี้ยังไม่ทันได้ไปเลาะเนี่ยฮะกับเรา
เราเองบ่
ให้สิเปิดซิ่งกับเปิดไม่นี่นะพี่น้อง เปิดน้ำเสียม
<laughs>
บ่ไว้เปิดชิงได้วันนี้นั่น
เราเองอันนี้
เราเอง
สาวลาวกำลัง
เราเองเห็ดเองเลย
ซาโบแล้วเปิดซิงนะ
เปิดชิงให้แล้วอุ้ย อาเปิดก่อน
เล็กได้ก็มาเอาอยู่เพื่อนก็ได้พี่น้องเพราะว่าเอาอยู่เพื่อน
อ่าเปิดก่อนร้านเปิด
นี่
เอาอยู่เฮือน
น้ำลัง
พี่น้อง
นี่
ยังไม่ทันได้เลาะ
เอาเอาอยู่เฮือนลดราคาใหายเก้าบาทถ้าไปหล่อนั่นหก
สบายดีสาวลาว
อันเจ็ดหรือแปดไปต้น
ตอนนี้สาวลาวเพิ่นไปเปลี่ยนสูตรพี่น้องเอ้ยจากเพิ่นสิพาไปทางใดบัดนี้เพิ่นสิพาไป ล่องทางใด
เดี๋ยวจ้างหน้าที่แล้วเฮ้ย แปดบอเออจังหน่อยอ่ะมันปิดคลิปไปเลย
สีลงไปกินหมากกระโพด
เด็กน้อยก็คุดได้ผู้ใหญ่คุดดีนะ
งัดทั้งงัดเฮ้ยซ้อนในตีท่า
เอาผากไว้ก่อน
มาน้องให้ปังเด็กน้อยก็สื่อสวดได้ชาวบาทชาวบาท
สอนได้บ่าวไว้อันเจ้าของด้ามมันเสียมเพิ่นเพิ่น
ผากไว้ก่อนมาอย่างสิเอา
อ้าวให้สาวอันให้สาวลาวอันสอนว่างัดจังไดเนาะพี่น้อง
งัดทั้งงัด งัดอย่างเดียวบ่
อ้าวก็งัดอย่างเดียว
งัดอย่างเดียว
งัดงัดนะ
พอดีคูดพอดี
เบิกเอาเด้อพี่น้องสาวสาวลาว
บ้านเราสิงัด
ผ้างัดงัดแน่นั่นได้พี่น้องแต่ว่าบ่าวไว้อินดี้เพิ่นผ้างัดแบบหนึ่งได้พี่น้องเลย
บ้านเราสิงัดให้เบิ่ง
เออเออ
บ่าวว่าไว้งัดได้ได้
แต่ว่า
สาโบได้สาโบ
บ่าวไว้งัดได้ได้
แต่ว่าอันแต่ว่าสาสาวเมนี่สิเอาอัน
สาโบงัดได้ไร
สิเอาแบบ
เออยกก็เยอะ
บ่าวไว้เพิ่นสอนเนาะพี่น้อง
เรียกหาคนก่อน
ลุกแน่ลุกลุกแน่
ชาโบก็สิชาบจังสิพี่น้องนอใหญ่ ซับจังสิงัดขึ้นมาเลย ชาโบแหละ
เอาบ่าวไว้บอกว่าจังได
บ่าวไว้บอกว่าให้เงื้องดาก งัดแห้งๆพี่น้องเอ้ย
งัดไปได้
งัด เดี๋ยวได้ได้เสร็จแล้ว งัดงัดงัด
มาคนไม่แววลูก
มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะ
จ้าทางนี้ก็อิ่ม
อันนี้คือ
อันพบพ่อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง
แล้ว
อิ่มแล้ว
ทางนี้ก็อิ่มแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย
บายบาย บาย
อย่าลืมรับเสียม
ไว้ <laughs> อย่าลืมดามเสียมเพิ่นว่าพี่น้อง
นี่เด้ป้าไว้นี่ก่อน
เย้ เลือกเลือกแล้วเมนบอ